สวัสดีครับผมรัฐรัฐไทย Channel นะครับ ตอนนี้อยู่ที่บริเวณกิโลเมตรหนึ่งเก้าห้าบวกห้าสามเจ็ดนะ จุดสร้างป้ายหยุดรถเมยวดีนะ อันนี้คือหลักเขตแนวเขตนะ เห็นลูกศรชี้ไปด้านนี้ ครับ คืออันนี้แนว แนวขวานะนะครับ แนวเขต ด้านขวา โอ้โห ต้องบอกว่า บุกมาถ่าย พอสมควรเลยนะ ตรงนี้มันจะเป็นตัวสะพานนะ อ่า แนวเขตที่นี้ ตรงนี้คาดว่าน่า จะ สร้างเป็น ตอม่อสะพาน รถไฟยกระดับส่วนหนึ่งด้วยหรือเปล่า ข้างในเหมือนมีการก่อสร้างนะ อยู่ในได้ยินเสียงนะ เครื่องจักรมีการ ปรับนะ ตรงนี้ผมคิดว่า น่าจะมีการสร้างตัว เอ่อ รถไฟยกระดับนะ อันนี้คือแนวเขตนะ ผมลงไปสำรวจไม่ได้ อันนี้ต้องระวังนะ หลายๆคนถ้าสมมุติว่า มาพื้นที่นะครับ หลายๆที่นะ เห็นถุงไหม เห็นถุงแบบนี้ครับ ที่เป็น เหมือนถุงแล้วมีแนวด้วย มันจะมีเส้นลวดอยู่ นะ มันจะมีเส้นลวดอยู่ นะครับ เขาไว้กั้น วัวชาวบ้านนะ เขาเลี้ยงอย่างเงี้ยนะ บางที่ก็อาจจะปล่อยไฟลงไปด้วย เออ อ่อนๆนะ เราไม่รู้ว่า เขาปล่อยยังไง แต่ว่าเขาค่อนข้างเป็น อันตรายอยู่นะ ฉะนั้นก็ ถ้าเห็นอย่างเงี้ย ผมลงไปสำรวจไม่ได้นะ เนี่ยมันจะมีเขาเลี้ยงวัวอยู่ บริเวณจุดนู้น คาดว่าตรงนี้น่าจะสร้างนะ ถ้าได้ยินเสียงมีการ สร้างพื้นที่ด้านใน ผมว่าน่าจะเกี่ยวข้อง แล้วก็มี กองดินที่อยู่บริเวณด้านนี้ด้วย ตรงนี้เป็นทาง ชนบทรอ สี่ศูนย์ เดี๋ยวนะ ดูกัน สี่ศูนย์สามห้า นะ น่าจะประมาณนี้ เออ จุดนี้ มาจากทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองหนึ่งหนึ่งหก มา จุดนี้ ใช่ สองหนึ่งหนึ่งหก หนองพอก มา ที่ป้ายหยุดรถ สี่ศูนย์สองเก้า สี่ศูนย์สี่ศูนย์ เดี๋ยวดูกันนะ มันตรงไหน สองศูนย์หนึ่งหก แนวมาไปอำเภอโพนทอง อ่า จืด สี่ศูนย์สามห้า นี่ นี่ อยู่บริเวณตรง ตรงนี้ ตรงนี้ อ่า เห็นไหมครับ เนี่ย มันอยู่ตัดกับถนนรอ สี่ศูนย์สามห้า เนาะ อ่า เนี่ย บริเวณแถวๆนี้ อ่ะ อันนี้คือแนวจุด เวรคืนนะ ประมาณนี้ เสา อ่า ซ้ายมันอยู่ตรงเชิง อ่า ตอม่อสะพานด้านนี้ ขวา เอ้ย โทษที ขวาอยู่ด้านนู้น ซ้ายอยู่ด้านนี้นะ L อยู่ด้านนี้นะครับ หนึ่งห้าเก้าจุดห้าหก ห้าหก มองไม่ชัดอ่ะห้าเจ็ดหกหรือเปล่าไม่แน่ใจนี่เสา L อยู่นี้ครับนี่คือแนวเวนคืนฉะนั้นตรงนี้ผมคาดว่าน่าจะถูกสร้างไปทางยกระดับหรือเปล่านะพอดีผมยังไม่ได้ดูข้อมูลข้อมูลมานะครับห้าเจ็ดแปดครับหนึ่งห้าเก้าบวกห้าเจ็ดแปดตัวสถานีอยู่ไหนนะครับป้ายหยุดรถ อยู่บริเวณด้านหน้านู่นนะครับอยู่บริเวณด้านด้านในนู่นแต่ว่าผมลงไปสำรวจไม่ได้นะเพราะว่า มันมี ชาวบ้านเขา เลี้ยงวัวแล้วก็กั้นอยู่นะฮะอันนี้เคยไปทางเข้าทางลงด้วยนะนี่ นะครับมีเสาอยู่นะบริเวณด้านหน้านี่แหละเป็นจุด สร้าง ป้ายหยุดรถเมยวดีนะกิโลเมตรที่ หนึ่งหกศูนย์นะครับ อยู่บริเวณนี้เลยอยู่ห่างเอ้ยอยู่ตำบลวังสามัคคีนะแต่ในข้อมูลเห็นว่าลงเป็นตำบลกกโพนะ แต่ป้ายมันมีเขียนไว้อยู่ตรงนู้นนะ ประมาณนี้ตรงไปเนี่ยมันจะเป็นถนนสองหนึ่งหนึ่งหกอ่ะอยู่ในเขตอำเภอโพนทองห่างมาประมาณแค่หนึ่งกว่าๆประมาณสองกิโลเมตรครับตีเฉลี่ยคร่าวๆแล้ว นะครับไปด้านนี้คือจะไปทางอำเภอเมยวดี นะครับ ประมาณสิบหกกิโลนะ แล้วก็บ้านที่อยู่ใกล้สุดไปทางนี้ก็คือจะเป็นบ้านโคกศรีแถวนี้ไม่มีหมู่บ้านเลย ฉะนั้นผมบอกไม่ได้ว่าบ้านอะไรนะ บริเวณนี้ อ่าก็ มีคอมเมนต์ที่คนบอกว่าเฮ้ยน่าจะเป็นชื่อสถานีอื่นผมไม่แปลกใจแล้วทำไมมันเป็นแค่ ป้ายหยุดรถเมยวดีนะครับถึงว่ามันจะเป็นชื่อของเมยวดีถึงแม้ว่ามันจะเป็นชื่อตัวอำเภอก็จริงแต่อยู่ห่างจากอำเภอพอสมควรเลยประมาณสัก สิบ สิบหกกิโลเมตรนะถ้าถนนเส้นนี้นะจะอยู่ใกล้เขตอำเภอโพนทองมากกว่านะครับนี่เหตุผลแล้วก็ไม่ได้อยู่ใกล้หมู่บ้านของใครเลย อ่า เสียดายลงไปสำรวจข้างล่างไม่ได้นะมันมีเสามี อันนี้ที่เขาเลี้ยงวัวของชาวบ้านนะครับไปไม่ได้ส่วนบริเวณนั้นนู้นน่ะผมว่ามีการก่อสร้างอยู่ซึ่งมันอยู่ใน ตัวแนวเขตของ ทางรถไฟนะผมว่าน่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับการก่อสร้างนี่แหละเพราะว่าไอ้ตรงนี้น่าจะ มีการก่อสร้าง เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีมีลูกศรเดี๋ยวให้ดูนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย แนวเห็นไหมครับเส้นตรงเนี้ย อ่า อ่าผมไม่แน่ใจ อาร์ ที อาร์ โอ ดับเบิลยู อาร์ ที นะไม่แน่ใจว่ายังไงนี่คือแนว นี่แนวเลยให้เห็นเลยแนว ตรงเส้นนี้เลยเห็นไหมครับ เสาก็อยู่นี่ไปเลยตรงกองหน้ามีการก่อสร้างอะไรไม่รู้อยู่ข้างหน้านะ ผมว่าน่าจะเป็นก่อสร้างตัวโครง อะไรสักอย่างนะมองเห็นไกลไหมเดี๋ยวผมลองขยายนี่เห็นรถ อ่า รถขุดอยู่นะนะครับ บริเวณข้างในแล้วก็น่าจะมีเครื่องยนต์หนักอยู่ข้างในอ่ะเห็นมีเสียงตอกอะไรอยู่ นะครับอาจจะตอกเริ่มโครงสะพานมาหรือเปล่าไม่แน่ใจ อ่าโอเคครับก็ประมาณนี้ครับป้ายหยุดรถ เมยวดีนะครับกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับอยู่ ตำบลผมว่าตำบลวังสามัคคีนะนะครับแต่ ที่เขาระบุไว้บางทีก็มีตำบลโกกโพนะครับอยู่ในเขตอำเภอยังอยู่ในเขตอำเภอเมยวดีนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแต่ว่าถ้าไปเส้นเนี้ยไปถนนสองหนึ่งหกเนี่ยประมาณสักสองกิโลเมตรเนี่ย จะอยู่ใกล้อำเภอโพนทองเป็นเขตอำเภอโพนทองแล้วฉะนั้นก็ไม่แปลกใจว่าทำไมสถานีนี้ถึงเป็นแค่ป้ายหยุดรถแม้จะมีชื่อขาย ชื่อที่ตั้งตรงกับชื่ออำเภอนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปสำรวจสถานีต่อไปครับ